ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะนะน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมช่องไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับ ครับวันนี้ก็มีพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผม พี่นะคนไหนสนใจสายใครแค่ไลน์มานะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มที่แรกเลยนะครับ ครับ นี่ครับ เป็น พระผงสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะผมเนี่ยได้เงินได้ทองนะผมเนี่ย วัดระฆังโฆสิตารามนะผมเนี่ยกรุงเทพนะครับ ออกปีห้าสองนะผมเนี่ย เป็น พระเนื้อผงนะครับพุทธคุณนะครับเนี่ย แล้วหน้ากากฝาบาทนะผมเนี่ยสวยๆเลยนะผมเนี่ยหายากไม่ค่อยเจอนะผม เนี่ย เป็นหน้ากากฝาบาทอย่างนี้นะผมเนี่ย สวยๆแล้วนะครับเนี่ยมวลสารนะผม เนี่ย มวลสารเยอะมากนะครับเกจิมากมายร่วมเอามา บทนะผมเป็นมวลสารนะครับเนี่ยมาปลุกเสก ถึงสามวาระเลยนะผมเนี่ยด้านหลังก็เป็นแผ่นปั๊มนะผมเนี่ยเป็น ฝาบาทปั๊มพระคาถาชินบัญชร เป็นแบบย่อนะผม เนี่ยมวลสารสำคัญศักดิ์สิทธิ์มากมายนะผม เนี่ย เนี่ยไปเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ยเนื้อมวลสารสวยมากนะผม เนี่ยพี่นานะคนไหนใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ย ปลุกเสกถึงสามวาระเลยนะผมเนี่ยวาระแรกก็วัดระฆังโฆสิตารามนะผม เนี่ยวาระที่สองก็วัดชัยโยวรวิหารอ่างทองนะผม เนี่ยวาระที่สามก็วัดใหม่อมตรสบางขุนพรหมกรุงเทพนะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับหนึ่งในนั้นก็มีพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะผมเนี่ยจังหวัดปัตตานีนะครับ ร่วมปลุกเสกในพิธีนะผม เนี่ยพ่อท่านคอยวัด ภูเขาทองจังหวัดพัทลุงนะผมเนี่ยและเกจิอีกมากมายนะผมร่วมปลุกเสกใน ในปีนั้นนะผมเนี่ยปีห้าสองนะผม เนี่ยพิธีดีมวลสารดีนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัตินะครับเนี่ยมวลสารเยอะมากนะครับพี่นะคนไหนใจสายใครกันไลน์มานะผม องค์นี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยบาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผมเนี่ยผมได้มาไม่แพงก็มาแบ่งปันครับ องค์ไหนได้มาราคาสูงก็นิดนึงนะผมเนี่ย พี่นะคนไหนใจสายใครกันไลน์มานะผม เนี่ยพระดีพุทธคุณดีนะครับ สองร้อยบาทพร้อมส่งครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับพระผงว่าน หลวงปู่ทวดนะผม นี่ครับ เป็นพระผงว่านหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลนะผมเนี่ยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะผมนี่เป็นพิมพ์กรรมการนะผมเนี่ยออกปีห้าสามนะผม เนี่ยรุ่นแช่น้ำมนต์นะครับหลังลายเซ็นพระอาจารย์ไพโรจน์นะผมเนี่ยมวลสารศักดิ์สิทธิ์มากมายนะผม อันนี้ก็ ฝังผสมขี้เหล็กไหลจากจังหวัดกระบี่นะผมเนี่ยปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยเจ้าของเขาเรียมมาสวยๆนะผม เนี่ยเป็นพิมพ์กรรมการนะผมเนี่ยพิมพ์คมชัดลึกเลยนะผม เนี่ยประกันแท้ทุกองค์นะผม เนี่ยเป็นเนี่ยวัดห้วยมงคลนะครับเนี่ยเป็นลายเซ็นพระอาจารย์ไพโรจน์นะผม เนี่ยพิธีใหญ่มวลสารดีนะครับ เนี่ยดำๆนี่ก็เป็น เนี่ยเป็นแร่เหล็กไหลนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ย เนี่ย เนื้อองค์จริงสวยมากนะผมเนี่ย สะท้อนไฟนะครับพี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม องค์นี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยบาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยพร้อมเลี่ยมเลยนะครับราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม พี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับรูปหล่อหลวงพ่อคงนะผมวัดสามป่างามนะครับ เนี่ยจังหวัด ฉะเชิงเทรานะผมเนี่ย เป็น เนี่ยรูปหล่ออุดผงนะครับพุทธคุณใต้ฐานนะผมเนี่ย ปีออกปีสี่สองนะผมเนี่ยรุ่นโบสถ์สะเทือนนะผม เนี่ยสร้างน้อยหายากนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยบางสายลูกศิษย์ลูกหาก็เช่าหากันแพงอยู่นะครับ เนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผมเนี่ยครับ เนี่ยหลวงปู่คงนะผม เนี่ยเป็นรูปหล่อเนื้อฝาบาทนะครับเนี่ยออกเหลืองอมเขียวเลยนะครับสวยๆนะครับเก่าๆนะผม เนี่ยวัดสามป่างามนะปีสี่สองนะผม เนี่ยอุดผงมวลสารนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยพี่นะนะคนไหนใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ย องค์นี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะปีสี่สองรุ่นโบสถ์สะเทือนนะผม เนี่ย ครับสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญหลวงปู่บุตรดานะผมเนี่ยปัญญาทโลนะผม เนี่ยแห่งวัดป่าใต้พัฒนารามนะผมเนี่ยจังหวัดสระแก้วนะผมเนี่ยด้านหลังเป็นเนี่ยพระพรหมนะผม เนี่ย ปีหกสามนะผมเนี่ยท่านหลวงพ่อฐานจิตปลุกเสกนะผมเนี่ยหลวงปู่บุตรดานี่ท่านก็ อายุยืนนะผมเนี่ยถึงร้อยสิบเอ็ดปีแล้วนะผมเนี่ยเป็นเกจิหกแผ่นดินเลยนะผมเนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผมอันนี้สร้างใน ตอนหลวงปู่อายุครบรอบร้อยเก้าปีนะผมเนี่ยท่านนะหลวงปู่อธิษฐานจิตปลุกเสกนะผม เนี่ยท่านก็ยังเป็น ท่านก็ได้ ฝึกนะครับร่ำเรียนวิชาจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเลยนะผมจังหวัดชัยนาทนะผมเนี่ย ได้ร่ำเรียนวิชาเลยนะผมเนี่ย หลวงปู่บุตรดาเนี่ยนะผมเข้าไปอ่านประวัติด้วยนะผม เนี่ยสวยๆนะครับจะต่อโค้ดข้างๆนี่นะผมเนี่ยครับ เนี่ยคล้ายคาถานะผมคล้ายโค้ดหลวงปู่แหวนเลยนะผมเนี่ยครับแล้วก็รันหมายเลขนะผมเนี่ยโค้ดหน้าตรงสังกตินะผม เนี่ยพี่นะนะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยนั่งฐานบัวอย่างนี้นะเนี่ยคล้ายหลวงปู่ทวดเลยนะผม เนี่ยด้านหลังก็เป็น เนี่ยพระพรหมนะผมเนี่ย เนี่ยอายุยืนร้อยเก้าปีนะผมปีหกสามนะผม เนี่ยหลวงปู่บุตรดานะปัญญา ทโลนะผมเนี่ยวัดป่าใต้พัฒนารามจังหวัด สระแก้วนะผมเนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ย เนี่ยท่านได้ร่ำเรียนวิชาจากหลวงปู่สุขมานะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับเนี่ยเกจิหกแผ่นดินนะผม เนี่ยหลวงปู่ได้ก็ได้มรณภาพไปแล้วนะผมอายุร้อยสิบเอ็ดปีนะผม แต่เหรียญนี้ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะผมเนี่ยพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นะครับตรงนี้ก็แบ่งปันที่ ร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม เนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะครับพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนะนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่นะนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบตรงไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมโอเคครับผมครับผม